Feel my power.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมก็มี build ของปืน Greg's Reversed Fate มาแนะนำกันนะครับ ก็ บิวของผมนี้จะใช้ได้ทั้ง Gley ทั้ง Warby ทุกตัวเลยครับ เป็น First Descendant ตัวอื่นที่ไม่ใช่แค่ Gley เพียงตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ว่าผมบิวยังไงกันบ้าง นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับปืน Greg's Reversed Fate กันก่อนนะครับ ปืน Greg's Reversed Fate ตอนนี้เขาปรับใหม่แล้ว เพราะว่าตอนสมัยที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะ ประมาณ2 patch ที่แล้ว patch 2 patch ที่แล้วเนาะ ก็ปืนเนี่ย จะยิงติด Bombardment ก็ต่อเมื่อศัตรูมี shield เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนให้ เป็นการยิงโดนศัตรูก็จะสามารถติด Bombardment ได้แล้ว นะฮะ แล้วก็ตอนที่ศัตรูติด Bombardment เนี่ยก็จะติดสถานะ burn 100% นะครับ ก็คือติดสถานะเผาการันตีเลยว่า 100% นะฮะ อันดับแรกเลยนะครับปืน Greg's Reversed Fate นี้ ถ้าทุกคนไม่ได้อัพนะครับ ปืน Greg's เนี่ยจะเป็นปืนที่ ไม่ดี มันจะเบาเบามากๆเลย แล้วก็ ตัว Bombardment เนี่ยก็จะมีแค่ 3 ลูกเท่านั้นนะครับ กรณีที่ไม่อัปเกรดเลย แนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัปเกรดให้เต็มขั้น 4 ถึงจะเห็นว่าปืนนี้มันแรงจริงๆนะฮะ หลังจากที่ทุกคนอัปเกรดปืนนี้ได้ขั้น 4 แล้ว ก็จะมี trigger rate ก็คืออัตราการยิงติด Bombardment 20% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ตอนอัปเกรดขั้น 4 stat ของปืนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ทุกคนอัพเต็มขั้น 4 แล้วนะครับ ปืน Greg's Reversed Fate นี้ก็จะ ไม่ติดลบเรื่อง Hip Fire แล้วก็ไม่ติดลบเรื่อง เล็ง ADS ก็คือการเล็งปืนนะฮะ คลิกขวานะ ก็จะไม่ติดลบแล้ว ถือว่าดีมากเลย ส่วน trigger rate ก็จะขึ้นมาที่ 20%ส่วน Bombardment นะครับ ความกว้างของตัวระเบิดก็จะเป็น 5 เมตร แล้วก็มี 7 ลูก ส่วน Bombardment นี่ก็ จะเพิ่ม Firearm Damage 100% นะครับ ก็คือ สมมุติว่าเรายิงศัตรูได้ 200,000 ก็จะระเบิด Bombardment 200,000 นะครับ ลงมาเหมือนกัน ส่วน Duration ในการ burn ก็อยู่ที่ 3 วินะครับ จะทำ damage เป็น tick 1 วิ ส่วนตัว additional damage ก็คือ ตัว สถานะ burn ก็จะกลายเป็น 20% นะครับ โอเค ส่วนปืน Gley ก็ไม่มีอะไรมาก มีเท่านี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของ Bombardment กันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็คือตัว Damage Bombardment นี้จะมีโอกาสติด 20% ใช่ไหมครับ ส่วน Damage ที่จะสามารถติดได้ก็คือยิงธรรมดา Critical Damage Weak Point และธาตุนะฮะ มี 4 อย่างที่สามารถติด Bombardment ได้ อย่างเช่นผมยิง ปืนติดธาตุสายฟ้า 57,000 แต่ damage Bombardment ลงมานั้นก็ 57,000 เหมือนกัน แต่จะไม่ติดธาตุสายฟ้านะครับ ตัวที่โดน Bombardment จะติดธาตุสายฟ้าก็ต่อเมื่อตัวที่เรายิงแค่นั้นนะฮะ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะ slow คลิปให้ดูนะครับว่า เวลาติด critical นั้น Bombardment ของผมจะ damage เท่าไหร่นะฮะ ก่อนที่เรานั้นจะไปดูในส่วนของ build นะครับ ผมก็จะมาบอก ในส่วนของ God Roll ก่อนนะครับว่าปืนนี้ใช้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ Firearm Attack Weak Point Damage Firearm Critical Hit Damage และสุดท้ายก็คือ Bonus Firearm Attack ปะทะโคโลซัสนะครับ ปืนนี้จะไม่ roll Critical Rate นะครับ โอเคครับ ในส่วนถัดไปก็คือในเรื่องของธาตุนะครับ เพราะอะไรผมถึงใช้ธาตุสายฟ้ามันมีเหตุผลอยู่นะครับ ไม่ใช่เพราะศัตรูแพ้ธาตุสายฟ้านะครับ แต่ว่าสถานะของธาตุสายฟ้านั้น จะทำการลดเกราะของศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเขาบอกไว้ตรงไหน ปืนนี้ซิกวอลของผมมีธาตุสายฟ้าอยู่นะครับ ถ้าทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะเห็นว่า Electric Attack นะครับ ธาตุสายฟ้านี้จะลด Defense ของศัตรูเป็นระยะเวลาสั้น ตอนที่ศัตรูนั้นติดสถานะไฟช็อตนะครับ ก็คือ ติด Electrocute นะครับ ศัตรูโดนไฟช็อตชักดึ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 ก ก็จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ Weakest Defense นะครับ ก็คือการลดเกราะ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ลดเกราะก็คือลดเกราะครับ มันเพิ่ม damage เราได้นะฮะ นี่คือเหตุผลที่ผมใช้ ธาตุสายฟ้านะครับ โอเคครับ ในส่วนของ mod นะครับ อันนี้ก็สำหรับ Gley ก็จะมี Mental Focus นะครับ เป็น mod special ส่วนธาตุนี้ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ว่า ธาตุเนี่ย มันจะ make sense มากกว่าเนาะถ้าเกิดเราใช้ไฟ แต่ว่าสำหรับผมอะผมคิดว่า ไฟอะ <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันสู้ electric กับ shield ไม่ได้ shield ก็คือน้ำแข็งนะครับ electric ก็อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ก็คือ electric เนี่ยจะทำหน้าที่ในการ ลดเกราะของศัตรูนะครับ ส่วน shield เนี่ยก็คือน้ำแข็งเนี่ยจะเหมาะกับการ สำหรับเอาไว้ยิงม็อบนะครับ เอาไว้ยิงกับพวก ศัตรูที่ไม่ใช่บอสนะฮะ เอาไว้แบบเล่นในด่านธรรมดานะฮะ ก็มีเท่านี้ครับในส่วนของ build ของ Gley แต่ว่า ปืนกระบอกเนี่ยจะใช้กับ Predator Instinct และ Sharp Precision Shot ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เป็นปืน Semi Auto นะฮะ ผมได้ลอง test แล้ว ใช้ได้แค่ Mental Focus อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจะต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเล่น build ที่มี Half Aiming Half Aiming นี้จะทำให้ปืนเนี่ยแรงถีบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ สามารถใช้ทุกคนสามารถใช้การ์ด Focus Fire ได้ อันนี้ Focus Fire นี้จะเพิ่ม Weak Point Damage นะครับ แล้วก็ Critical Damage แต่ว่าคุณจะเสีย Damage ของตัว Half Aiming ก็คืออันนี้จะเพิ่ม Weak Point เยอะมาก แต่ว่า น่าเสียดายคือ Accuracy จะลบ 20 ถ้าเกิดใช้ Focus Fire คุณก็จะต้องเสียตัว damage ลง แต่ว่าจะยิงง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้จะเป็น recoil ของ Half Aiming นะครับ อันนี้ผมจะกดเมาส์ค้าง ผมจะไม่ดึงเมาส์ลงนะฮะ ในส่วน build นี้จะเป็น build ที่สำหรับใช้กับ Descendant ตัวอื่นนะครับ เช่น Enzo Warby นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่ที่ผม test ไปเนาะ Bombardment ปืนเนี่ยเป็นปืนที่critical แรงมาก จึงจะเหมาะกับ Enzo และ Warby นะครับ ถ้าเป็น Descendant ตัวอื่นนะ ก็จะมี แต่ไม่มี Mental Focus นะครับคราวนี้ เพราะว่า เราจะต้อง reload ผมก็ ใช้ Electric เหมือนเดิม แต่ว่าผมใช้ไฟ Conductor ด้วย เพราะว่าปืนเนี่ย การ์ดใบเนี้ย ถ้าเกิด ศัตรูติดไฟ Bombardment มีทำให้ศัตรูติดไฟ 100%เนาะ เมื่อตอนที่ศัตรูติดไฟก็จะบวกไฟ Arm Attack ด้วย 10% นะฮะ ก็เป็น free damage ครับ ก็ไม่มีอะไร โอเคครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปในส่วนของ Greg's Reversed Fate นะครับ ก็ build นี้เป็น build ที่ แรงพอสมควรนะฮะ อยากให้ทุกคนได้ลองกัน ในอนาคตข้างหน้าผมอาจจะทำ คลิปวิดีโออัปเดต build ของ Gley มานะครับ ก็รอติดตามชมได้เลย ถ้าเกิดชอบหรือยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ
Are you excited to be here at my show? It's time to dance!